สิ่งที่ ทำแผน โอเคนะครับ หนึ่งสองสาม สวัสดีนะครับอันยองอาเซโยหนีเห่าสลามอะลัยกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก นะครับประจำในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะแรมห้าค่ำเดือนห้าปีชวด วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ จอกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่าเป็นวันอุบาท นะ แล้วก็ให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยนะครับในดวงชะตาประจำในวันนี้นะ <coughs> โอเค นะครับสวัสดียินดีต้อนรับนะสำหรับใครที่เพิ่งมาเห็นคลิป ดูดวงชะตาของอาจารย์ก็อย่าอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดซับสไครบ์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะเวลาอัพคลิปอะไรไปแล้วก็จะแจ้งเตือนไปยังคุณทันทีไม่พลาดแม้แต่คลิปเดียวเลย นะครับเวลาคุณเปิด YouTube ขึ้นมาเนี่ย นะโอ้โห คลิปเต็มไปหมด นะโอ้เต็มไปหมดเลย นะซีรีส์ทั้งนั้นเลย <coughs> โอเค นะครับดวงชะตาสำหรับผู้ที่ฝัน ในวัน ในแรมห้าค่ำความฝันในแรมห้าค่ำเนี่ยความฝันจะเป็นจริงในสี่วันข้างหน้า นะครับเพราะฉะนั้นคุณฝันอะไร นะก็จะเป็นจริงในสี่วันข้างหน้า นะครับฝันว่าได้เงินคุณก็จะได้เงินฝันว่าได้ทองคุณก็จะได้ทอง นะฝันว่าคุณได้เงินจาก อะไรนะ เราไม่ทิ้งกันตลอดไปเออถือว่าก็โอเคนะได้เงินนะ โชคดีมีชัยนะ สำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอาทิตย์นะครับ จะชนะศัตรู สระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉม นะครับเออก็ไม่ต้องทาน้ำมันอะไร มากมายนะ นะในดวงชะตาโอเค มาเริ่มเสี่ยงเซียมซีประจำในวันนี้ นะครับได้ใบที่ แปดสิบเอ็ด นะ ได้ใบที่แปดสิบเอ็ด โชคชะตาของท่านในช่วงนี้สรรพสิ่งล้วนสดใส นะครับเป็นช่วงเวลาที่ดี มีความมั่งมีสีสุขคิดทำสิ่งใดก็จะประสบผลความสำเร็จสมหวังทุกอย่าง นะครับสิ่งที่คาดหวังไว้ในช่วงนี้จะสมหวังดั่งใจ ในด้านความรัก ความรักของท่านนะครับอยู่ในช่วงที่ความรักเบ่งบานนะครับโลกสดใสเป็นสีชมพูนะ มีความสำเร็จนะมีความสุขสมอารมณ์หมาย happy ending แหมดีมากเลยนะ ในด้านธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะสำเร็จ นะครับคุณทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จนะ ในด้านการงานนะครับท่านมีโอกาสได้งานทำเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลยนะครับ คะแนนสอบของท่านถือว่าดีเยี่ยม ดีมากวันนี้คุณก็ถือว่า สอบได้คะแนนดีที่สุดเลยนะครับสอบผ่าน โอเคมาถึงดูดวงชะตานะประจำวันกันคนที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันศุกร์ นะ คนเกิดในวันศุกร์เนี่ยดาว ศุกร์เนี่ยเป็นกาลกินีสัญจร นะครับในวันนี้เพราะฉะนั้นระมัดระวังการถูกติฉินนินทาความรักก็ไม่ดีมีเรื่องเสียหายมีปัญหาอุปสรรค นะครับ คนที่ดีสุดในวันนี้ก็คือคนที่เกิดในวัน พุธกลางวัน นะคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยคุณจะมีโชคลาภความสำเร็จเกิดความเป็นมงคล นะครับจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะเจ้าชะตาจะเป็นคนใจร้อนนะครับหยิ่งในศักดิ์ศรีรักพวกพ้องนะครับเวลาคุณพูดติดต่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่ชอบที่จะให้ใครมาขัดคอคุณเวลาที่คุณพูด นะ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ ระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ นะครับโรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับต่อมน้ำเหลืองตับไต นะครับนะต่อมน้ำเหลืองตับไตแล้วก็เกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารลำไส้เบาหวานสายตาด้วย นะครับทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารคนเกิดในวันอังคารคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี นะครับมีคนยำเกรงสามารถทำในสิ่งนั้นได้ นะมีมีบารมีนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเจ้าชะตาจะใช้ความอดทนความเพียรความพยายาม ในการที่จะศึกษาเล่าเรียนในสิ่งต่างๆนะครับ ให้ประสบผลความสำเร็จ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์คนเกิดในวันเสาร์เนี่ยคุณจะมีความมั่นคงเกี่ยวข้องกับบ้าน ที่ดินที่อยู่อาศัยรวมถึงมรดก นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน คนเกิดวันพุธกลางคืนคุณจะรับการสนับสนุนนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ สีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีฟ้า สีฟ้าไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันสีแดง สีเขียว สีชมพู สีม่วง สีดำเป็นต้น สีดีสุดก็คือสีเขียวครับ แล้วก็สีดำ สีโกโก้ได้ สีทองสำริดได้ นะ ทิศที่เป็นมงคลนะครับ ก็จะมีทิศตะทิศใต้ แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับ นี่แน่ <coughs> กระเด็นไปนู่นเลยนะ โอเคนะครับ ในดวงชะตาเบาะวันเสร็จแล้ว ต่อมา ช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะครับ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะ ก็จะมีดาวซึ่งโยกย้ายราศี ก็จะมีดาวพระเกต ดาวพระเกตก็เกี่ยวข้องกับความสำเร็จ เกี่ยวข้องกับญาณการหยั่งรู้ sixth sense ลางสังหรณ์โหราศาสตร์ศาสนาต่างประเทศ นะครับ ดาวพระเกตเป็นวิญญาณธาตุ ในดวงชะตาเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ นะครับ ในดวงชะตา เพราะฉะนั้นชาวลัคนา ราศีเมษคุณจะต้อง นะครับ สวดรับดาวพระเกตจะได้เป็นมงคลในดวงชะตา เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอยู่ที่ ตัวตนในดวงชะตาของคุณ นะ เพราะฉะนั้นให้คุณเตรียมผลไม้เก้าลูก นะครับ นะ จุดธูป เก้าดอกนะ เสร็จแล้วคุณก็ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็สวดพระคาถาบูชาพระเกศ อิติปิโสภควาพระเกศจะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธัมมคุณังจะสังฆคุณัง สัพพทุกขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพลาภังพระวันตุเม สวดเป็นที่เก้าจบ นะครับ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าขอทิศบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้ามชาติข้ามภพจนถึงปัจจุบัน ขอทิศบุญกุศลนี้ขอถวายแด่องค์เทวดาพระเกศ ขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำให้ท่านมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป และจงแผ่กำลังเทวานุภาพมาคุ้มครองพิทักษ์รักษาประทานพร ให้กับข้าพเจ้าชื่ออะไรท่านก็บอกชื่อท่านไป แล้วก็ขอพรได้เลย นะครับ ในดวงชะตาก็ถือว่าเป็นมงคล เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่กับคุณสองเดือนเต็มๆนะ และในดวงชะตาดาวพระเกตก็จะมาพบเจอกับดาวมฤตยู นะครับ จะส่งผลอย่างไร มันก็จะส่งผลให้ดวงชะตา นะครับของท่านเนี่ยนะ สัมผัสกับของโบราณนะ ได้โคจรไปยังที่เปลี่ยวๆนะครับ ยามวิกาล นะ หรือคุณอาจจะทำความสะอาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลังต่างๆก็ได้ หรือเห็นเหตุเพศภัย นะครับลางต่างๆลางสังหรณ์นู่นนี่นั่น นะในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเกตเข้ามาถึงลัคนาของท่านก็อาจจะมีเรื่องขลุกขลัก นะครับเรื่องยุ่งยุ่งบ้าง นะเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนะครับสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม เป็นมงคลในดวงชะตา นะ ต่อมาคือดาว ในส่วนของดาวเกตนะครับจะ วันไหน ซึ่งมันจะส่งผลถึงปรากฏการณ์แบบนี้ คุณรอติดตามในคลิปดูดวงรายวันได้ นะครับดูเป็นวันๆไปนะอันนี้ว่าจะส่งผลอย่างไรนะครับโดยประมาณโดยภาพรวม แล้วก็ดาวพระจันทร์ย้ายราศีพระจันทร์ย้ายยี่สิบสาม ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที นะครับดาวพระจันทร์ก็ไปอยู่ที่ราศีธนูเล็งชาวลัคนาราศีเมถุน นะครับมีโอกาสที่จะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก นะหรือมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยเกี่ยวข้องกับในเรื่องหนี้สิน อะไรก็ได้ในช่วงระยะเวลานี้ นะครับ นะในดวงชะตาของคุณนะและดาวพระจันทร์ก็จะติดพิษสุนัข นะครับดาวพระจันทร์จะติดพิษสุนัขเนี่ยช่วงเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที นะครับระมัดระวังเกี่ยวข้องกับภัยทั้งบก นะครับอุบัติเหตุรถชนสุนัขกัดคนกัดนะ และตั้งแต่ สิบสองนาฬิกายี่สิบห้าไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีพอ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีไปแล้วนะครับก็ถือว่าดีในดวงชะตา ไม่ได้มีปัญหาใดๆจากดาวพระจันทร์ นะครับในดวงชะตา โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่อง การงานในวันนี้โดยภาพรวมจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ในดวงชะตาการงานคุณเนี่ยสิ่งที่คุณทำมันก็เริ่มที่จะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมานะครับหรือคุณยื่นนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับในเรื่องเงินเงินทองทอง นะคนที่ทำธุรกิจ การซื้อมาขายไปนะครับบนโลกออนไลน์ดีมากแล้วก็งานเกี่ยวข้องกับ ดนตรีต่างๆก็จะนำรายได้มาให้คุณคุณมีโอกาสได้เงินเก่าๆนะ มีรายได้เข้ามานะครับอาจจะมีคนอิจฉาด้วยเช่นกันที่คุณมีเงินเข้ามานะ ส่วนในด้านความรักรู้สึกว่าคุณเบื่อเซ็งไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับอยากที่จะมีความรักใหม่ๆเข้ามาในดวงชะตาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อยู่ในช่วงกักตัว นะครับสิบสี่วันนะเพราะฉะนั้นแต่ละคนคุณกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณเป็นโรคอะไรกันบ้าง บางคนก็เบาหวานไขมัน เส้นเลือดตีบ หัวใจ หลายโรคนะไม่จำเป็นจะต้องเป็น ไม่ต้องจำเป็นจะต้องเป็นโควิดอย่างเดียวนะ เออคุณอยู่บ้านเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณมีอ่าระเบียงมีหน้าต่างนะคุณก็เปิดออกไปรับแดดบ้าง นะครับดูสิแสงแดดอยู่ไหนเออถ้าใครมีมีรั้วมีรั้วคุณก็ออกไปตากแดดสักหน่อยหนึ่งนะห้านาที นะห้านาทีสิบนาทีเข้ามาให้มีความอบอุ่น นะครับไม่ใช่อยู่แบบ ในถ้ำในบ้านนะไม่พบเจอกับแสงอาทิตย์เลยนะเคยดูหนังเรื่อง อะไรนะ อะไรเขมือบคนน่ะ นะที่ที่มันมีสองภาคอ่ะที่ผู้หญิงเข้าไปปีนเขาแล้วเข้าไปมุดในตามรูอ่ะ นะแล้วมนุษย์กลายพันธุ์ <laughs> เดี๋ยวคุณอยู่ในบ้านแต่เดี๋ยวคุณจะกลายพันธุ์เป็นอะไร เห็นไหมเออนะเพราะฉะนั้นก็ออกกำลังกายไปด้วย นะครับนะว่างอยู่ว่างๆก็ดูหนังผีนะเปิดหนังผีดู <laughs> หออาจารย์เนี่ยดูซีรีส์นะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววันหยุดเนี่ยสงกรานต์เนี่ยอาจารย์จะดูแดจังกึม นะ ดูแดจังกึมให้จบฟับเลย เต็มที่วันหยุดพักผ่อน โอเคนะครับ มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศี เมษกันอย่างรวดเร็ว ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ ในดวงชะตานะครับการงานของคุณวันนี้มีเกณฑ์การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดีขึ้น นะครับพัฒนาดีขึ้นอะไรที่ผิดพลาดหรือเป็นปัญหาคุณก็จะแก้ไข นะครับให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะส่วนในเรื่องการเงินคุณมีความพร้อมอยู่แล้วครับ นะเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีรายได้เข้ามา ส่วนในด้านความรักรู้สึกว่าคุณจะเห็นแก่ผลประโยชน์มากไป ในด้านความรัก นะครับ อ๋อ ชาวราศีเมษวันนี้ได้ฟ้า หกไม้เท้า นะครับ เห็นไหมคุณได้หกไม้เท้านะ เออ ในดวงชะตาคุณเนี่ยวันนี้คุณจะประสบผลความสำเร็จเป็นที่ยอมรับในสังคม นะครับและคุณจะมีโอกาสได้รับข่าวดีเข้ามาด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ แบตอย่าเพิ่งหมดสิ ดูทั้งวันจะหมดเลยตอนนี้ ชาวราศี เมษนะครับ เอ้ยไม่พฤษภ ชาวราศีพฤษภในด้านการทำงานเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ก็คอยดูแลนะเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่ ในด้านการงาน การเงินคุณก็รู้สึกว่าจะใช้ความคิดมากขึ้น นะครับ ว่าจะทำอย่างไรจะหาเงินอย่างไร ส่วนในด้านความรักโอกาสก็หลุดลอยมือคุณไป บางคนความรักอาจจะไม่ค่อยสมหวังนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับ ชาวราศีพฤษภวันนี้คุณได้ฟ้า The Death เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ยระมัดระวังนิดนึงปัญหาด้านสุขภาพ นะครับ คุณอาจจะปวดตามเส้นปวดหลังต้องดูแลสุขภาพของตัวของคุณเองด้วยนะ แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมด้วยนะครับกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวลัคนาราศีเมถุนเมถุนเนี่ย ในด้านการทำงานคุณอาจจะมีความมีเรื่องที่จะผิดใจกันกับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากัน นะครับ ก็ต้องอดทนนะ ใจเย็นๆเข้าไว้ ส่วนในเรื่องการเงินคุณจะมีความสุขครับ มีโอกาสได้เงินเข้ามานะ ส่วนในด้านความรักของคุณ คนรักอาจจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกไปบ้าง นะ แต่เขาก็เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใยคุณดีในดวงชะตา ชาวราศีเมถุนวันนี้ได้ฟ้า เจ็ดถ้วย นะครับ ในดวงชะตาวันนี้คุณจะคิดมากเลยกับปัญหาเรื่องราวต่างๆหลายเรื่อง นะครับ ทั้งในเรื่องงานเงินความรัก นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎในการงานของคุณวันนี้ระมัดระวัง ถ้าคุณทำอะไรสิ่งที่ผิดกฎหมาย คุณมีโอกาสจะถูกจับ นะครับ หรือคุณอาจจะขาย ผ้าอนามัยเกินราคาอะไรอย่างเงี้ย นะ ไข่คุณใหญ่เกินไปจนแพงมากนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ขายในสิ่งที่สมเหตุสมผลไว้ดีที่สุดนะ ส่วนในเรื่องการเงินระมัดระวังมีคนคอยแอบจับตามองคุณเรื่องเงินเรื่องทองอยู่ ส่วนในด้านความรัก นะครับ ระมัดระวังคนรักเจ็บป่วยไม่สบายนะ ในดวงชะตาบางคนคนรักก็อาจจะรักษาตัว นะ ติดโควิดอยู่ก็ได้นะบางคนนะนะ ชาวราศีกรกฎวันนี้ได้ฟ้าหนึ่งไม้เท้า ในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ คุณมีความกระตือรือร้นดีมาก มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดี สมัครงานได้งานนะครับ มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารในวันนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ชาวราศีสิงห์ในดวงชะตาของคุณนะครับ ในเรื่องการงานวันนี้คุณจะประสบผลความสำเร็จนะ รู้สึกว่าคุณมีความคิดอะไรในเรื่องงานเรื่องการอยู่ นะครับ ส่วนในเรื่อง การเงินมีโอกาสได้เงินก้อน อุ้ยแสดงว่าคุณจะได้เงินโอนเข้าบัญชีแน่ๆเลยนะ นะชาวราศีสิงห์นะครับพอได้มาก็แบ่งให้อาจารย์บ้างนะ <laughs> <laughs> เดี๋ยวจะลงทะเบียนซะหน่อย เอาเงิน ห้าพัน มาซื้อโน้ตบุ๊กใหม่อะนะ เออ ขอแฟนคลับไปให้ <laughs> ซื้อหาเงินซื้อเอง ในเรื่องความรัก คุณก็จะมีความสุข นะสมหวังในความรักในวันนี้ด้วย ใครที่เหี่ยวแห้งมานาน คุณรออีกนิดนึง รอได้ไหม วันเดียวเนี่ยคุณรอได้ไหม นะ คุณรอมาทั้งชาติแล้วรอมาเป็นปีแล้วนะ วันเดียวรอไม่ได้ ใช่ไหม เออ เดี๋ยวคุณก็จะดีขึ้นนะครับ ชาวราศีสิงห์วันนี้ฟ้า เก้าเหรียญ เพราะฉะนั้นคนโสดก็โสดต่อไปครับ เออ โสดอีกนานนะ อีกหลายปีนะในดวงชะตาของคุณ แต่ฐานะชีวิตความเป็นอยู่คุณดีขึ้นนะ มีเงินมีทอง ต่อมา ชาวลัคนาราศี กัน แหม ชาวราศีกันสงสัยนะ หุ้นคง แฮปปี้ <laughs> วันนี้ในเรื่องการงานให้คุณระมัดระวังคำพูดนิดนึง นะครับ อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นได้ การเงินคุณก็รู้สึกว่าแบกรับภาระค่าใช้จ่าย หนี้สิน หนี้บัตรเครดิต หนี้นู่นนี่นี่ <laughs> เออ นะ อดทนนะครับ อดทน อดทน ในเรื่องความรักรู้สึกว่าหดหู่เหม่อลอย ไม่ค่อยได้ดั่งใจมาก นะครับ ชาวราศีกันเนี่ยดาวประจำตัวเป็นนิด หมดแรงอ่อนกำลัง นะ งี่เง่า นะครับ ขี้เกียจสันหลังยาว เรียกจะทำก็ไม่ทำโลเล นะ ประมาณนี้ในดวงชะตาของคุณ ชาวราศีกันวันนี้ได้ฟ้าบ ราชินีถือดาบ นะครับ วันนี้คุณอาจจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาก็แล้วแต่คุณจะต่อสู้ไม่ยอมในสิ่งนั้น นะ แต่ความรักไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลวันนี้ในเรื่องการงาน อาจจะมีแรงกดดันมีอะไรซึ่งเข้ามาเยอะแยะมากมาย นะครับ ในดวงชะตาของคุณ เพราะฉะนั้นการงาน ร้อนมากก็ไปบัดดับแก๊สซะจะได้ดีขึ้น ส่วนในเรื่องการเงินก็อึดอัดครับ ทุกข์อกทุกใจนะ ในเรื่องความรัก สบายใจได้เลยนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชาวราศีตุลวันนี้ได้ ฟ้า Wheel of Fortune นะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภถูกลอตเตอรี่นะ ถูกอะไรอะถูกลอตเตอรี่นะ เออ โชคลาภแล้วกันนะ มันเป็นสิ่งที่ดีๆของคุณที่จะเข้ามาในวันนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะ คนที่ทำค้าขายออนไลน์ก็จะอาจจะมีการติดต่อเข้ามามากขึ้นก็ได้ในดวงชะตาคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกการงานของคุณดีนะครับจะได้รับการแบ่งสรรปันส่วนรายได้เข้ามา การเงินรู้สึกว่ามีความผิดหวังสูญเสีย นะครับได้เงินมาก็มีรายจ่ายไปทันทีนะครับไม่ค่อยมีเหลือเก็บมากนักส่วนในเรื่องความรักความรักของคุณ นะครับอาจจะพบรักในที่ทำงานก็ได้ นะชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกวันนี้คุณได้ฟ้า เก้าไม้เท้านะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณรอคอยสิ่งใดอยู่คิดมากและหวาดระแวงในเรื่องต่างๆนะครับ นะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณเลยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูในเรื่องการงานอาจจะมีมรสุมมีปัญหาอะไรเข้ามาในวันนี้เป็นอุปสรรค นะแต่คุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้ ในเรื่องการเงินขอให้คุณอธิบายชี้แจงเหตุผลต่างๆ นะครับว่าคุณจะนำเงินไปทำอะไรคุณก็จะสมหวังในเรื่องการเงินการทอง ในด้านความรักมีความสุขกับคนรักคู่ครอง happy ending ดี นะเพราะฉะนั้น เขาให้ห่างสองเมตร <laughs> เอากระจกมา ฉันนั่งมองเธออยู่ตู้กระจก <laughs> เอ๊ะจำไม่ได้แล้วเพลงมันร้องไงนะที่ตลกเขาเอามาเล่นกันนะ ฉันอะไรนะ แหมจำไม่ได้แล้วมุกแปลกเลยนะ ชาวราศี ธนูวันนี้ได้ฟ้าสามไม้เท้า นะครับ ในดวงชะตาคุณเนี่ยการงานการลงทุนนำเข้าส่งออกนะครับวันนี้จะมีผลกำไรที่ดี นะส่งออกไปต่างจังหวัดก็ได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรในเรื่องการงานของคุณในวันนี้ นะครับไม่ค่อยโดดเด่นนักแต่สามารถ บริหารจัดการไปได้การเงินให้คุณขอพรจากองค์พระพิฆเนศคุณจะสมหวัง นะครับส่วนในเรื่องความรักนะ ความรักของคุณเนี่ยคนรักคู่ครองก็อาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจบ้าง นะครับขี้งอนขี้น้อยใจแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมาย นะในวันนี้ดาวจันทร์ก็เป็นปฐมเกณฑ์ดีในดวงชะตา นะครับ ชาวราศีมังกรไว้ได้ฟาบเดอะฟู คุณคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ นะครับในเรื่องการเรื่องงานต่างๆนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมการงานของคุณในวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณมีความหวาดระแวงนะครับในเรื่องการงานที่คุณทำอยู่ นะส่วนในเรื่องการเงินคุณมีความลังเลไม่รู้จะทำอย่างไรดี นะครับความรักก็อึดอัดทุกข์ใจขมขื่นนะชาวราศีกุมวันนี้ได้ฟับ เก้าถ้วย คนที่ทำการค้าการขายทำร้านมินิมาร์ท จะมีลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับมากนะในวันนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนในเรื่องการทำงานขอให้คุณทำงาน อย่าไปเครียดกับมันมาก นะครับทำตัวให้เป็นอิสระภาพ นะให้มีความสุขเข้าไว้ ส่วนในเรื่องการเงินมีเรื่องเสียเงินอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน แล้วก็ได้เงินด้วยเช่นกัน ในด้านความรักนะครับ คุณมีเกณฑ์การที่ต้องใช้เหตุผลในการพูดคุยกัน นะในด้านต่างๆของชาวราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนวันนี้คุณได้ฟ้าบ หกเหรียญ คุณมีเกณฑ์การทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาต่างๆนะครับ หรือมีรายจ่าย ไปกับบริวารค่าใช้จ่ายต่างๆในวันนี้ โอเค นี่คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ถ้าใครสนใจจะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อแอดไลน์มาได้นะ แล้วก็ในช่วงสงกรานต์เดี๋ยวอาจจะมีเกณฑ์การไลฟ์สด ไลฟ์สดนะ ดูในเรื่องสุขภาพให้สำหรับใครที่ตกหล่นที่ยังไม่ได้ดู นะครับ ในทาง YouTube คุณรอติดตามได้เลยช่วงประมาณ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ยไม่รู้วันไหนนะ เดี๋ยวลองรอดู นะครับ นะก็ขอให้มันเครื่องมันติดตลอดรอดฝั่งแล้วกันอย่าให้มันดับ นะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์ให้อาจารย์ด้วยนะ <laughs> ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ